สวัสดีชาว nemo กันทุกคนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับผม Granny part สามนะครับผม ก็อยู่นี้เราจะมาลุยอ่า map นี้กันนะครับผม ตอนนี้เรามีคนอยู่สามคนครับผม เวลา ให้เพื่อนเปิดดีกว่าไหม นะกว่าเพื่อนจะเปิดได้นี่นานเหลือเกินไปลุยกันเลยดีกว่า ผมจะรีบผ่านด่านนี้ให้เร็วที่สุดแล้วกันนะขี้เกียจอยู่นาน เปิดไอ้นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้รถไฟมันชอบวิ่งไล่ตามผมแต่มันไม่มีแบบ มันไม่ได้สร้าง damage อะไรขนาดนั้นนะ โอเคเราเจออาวุธเราเจอกุญแจไขเอาหนังสติ๊กของเราแล้ว ด่านนี้ต้องมีอาวุธนะทุกคนถ้าไม่มีนี่แบบ เพราะว่าฆาตกรมันมี สองคนหรือสามก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าจะมี เฮ้ย เป็นชิ้นกันหมดเลยอ่ะเพื่อนไป ไม่ให้ไม่ทำอะไรทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเอาดิเอาดิเอาดิ รอให้มันไปก่อนนะครับผมให้เพื่อนตายก่อนก็ได้เพื่อน เพื่อนเห็นใช่ไหม เราวิ่งเข้าไปในนี้ เพื่อน วิ่งละ ไม่สน โอเคเราต้องการของที่อยู่ในนี้แหละ ไปได้แล้ว ที่เหลือเราก็ หาของ ที่มันจำเป็น ในการใช้ ลงไปตายปะวะ ก็ไม่สูงนะน่าจะไม่เป็นไร ไอ ซี ยู อะไร เรามันไม่เห็นเราใช่ไหมอุ๊ยไม่ขีดโอเคจะทำอะไร แต่ไม่ขีดแล้ว สวัสดีเพื่อน เปิดแม่งทุกอันเนี่ยไม่เจออะไรเลย อะไรวะไม่เจออะไรเลย มันเห็นผมเมื่อกี้แบบๆเปิดไม่ได้ โอเครีบๆเปิดรีบๆเปิด มันยิงผมไม่ได้ใช่ไหม หลบได้ว่ะ ก็มาดิจุกอะเจอจุกอะ เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฆ่ามันเอาปืนหน่อยละ เฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบตุย มา มันอยู่ด้านซ้ายมือ เข้าไปเลยเพื่อน เรามีอะไรเข้าไปเลยไม่มีอะไรหรอกปิดประตูไม่เลย ปิดประตูกัน เอามานี่ เอามานี่ เฮ้ยมึงจะบังทำไมวะไม่เข้าใจ ฆ่ามันซะหน่อย ไปไกลๆเลย ขัดลาบจริงๆเลยพวกนี้ เฮ้ยจะไปเดินตามทำไมเนี่ย มันกำลังหาของ อืมล่วงไปหนึ่งแค่นั้น เบาๆนี่เบาๆพอนะเนี่ย โคโคนัท โอเค ยิงใจกันล่วงก่อนเสียงอะไรวะ มันหัวเราะเหรอ โคตรน่ากลัว ยิงอีกาได้ไหม ยิงอีกาแม่ง <laughs> น่าจะยิงไม่ได้หรอกนะมึง โอเคเก็บซะหน่อยของอันนี้ มีไหม อืม แจกันสองอันแจกันใช้ยังไงวะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ว่ามันใช้ยังไงโอเคได้นี้มา เราต้องลงไปข้างล่างสักหน่อย นี่มีของเลยอะอยู่ไหนหมดวะ โอเคเราได้อันนี้อันนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว เก็บไป เดินก่อนดูว่ารอบบ้านมีของ โอเคเราเจออันนี้ โอเค เราเจอแพรงค์แล้วก็โคโคนัทที่เราเอามา ได้เหรียญ ได้เหรียญ ไปลงข้างล่างดีกว่า ขังแม่งเลย เราจะต้องเอาเอ่อ โอเคได้แล้วของ งัดซะหน่อย เอ่อ อะไรวะเนี่ยไม้โอเคไว้เผาโอเคเรามีของไว้เผาแล้ว แต่เรามีอันนี้ใช้ คันโยก อันนี้มันทำอะไรได้ปะ ผมก็งงเหมือนกัน มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เห็นมันทำอะไรผมเลย อุ้ยหน้าตามึงน่ากลัวเกิน เพื่อน อันนี้ใครอะฮัลโหลสวัสดีเพื่อนจะทำอะไรฉันถอยไป ขึ้นมาเอาของ ขึ้นมาเอาของ เอ่อ ยิงล่วงไปหนึ่ง I see you. โอเคล่วงสอง ไม้ ดีมากเพื่อน นี่มีอะไร โอเคเอานี้นะกระสุนหมดแล้วว่าทุกคน ต้องระวัง ยิงกันสนั่นเมืองเลยนะ ลงไปสิเฮ้ยมันลงยากอะไรขนาดนั้น อุ๊ยอันนี้โอเค นี่สูงเกินไปครับผม ตกไปเราตุย อันนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อ่าเราเปิดไอ้นี้ดีกว่า ก็ได้เท็ดดี ไหนวะ ให้มันมีไฟฟ้า โอเคตอนนี้เราน่าจะมีไฟฟ้าแล้วไปลิฟต์ ขึ้นดิ ขึ้นมาบนสุด เท็ดดี้อยู่ไหนวะเท็ดดี้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ถ้าเราเอามาให้มันมันจะไม่ออกมาหลอกหลอนเราเลยใช่ไหม ล็อก หวังว่ามันจะไม่หลอกหลอนผมแล้วนะ เฮ้ย เอาอันนี้ไปเผาก่อน ไหนว่าห้องเผาไฟ นี่ไง เอ่อไม้ ไม้ที่เราเก็บมา แล้วก็ไม้ขีด เผาแม่ง เผาดีไม้ขีด จุดไฟ ทำไมไฟไม่ติดอ่ะ ไม่ช่างแม่งไม่ติดก็ช่างมัน เดี๋ยวกลับมาใหม่ อุ้ย อยู่ข้างในนี้ ประตูหนีปิดประตูหนี ถอยไปเพื่อน เรามีกุญแจนี้แล้ว ล็อก ห้องนี้เปล่าวะ คืออะไร ต้องเอาใจกันนี้มาวางวะ ต้องการอะไรวะ หินเหรอ ใส่หินหรือเปล่าเออผมว่ามันต้องใส่หินแน่เลยมันเป็นรูปก้อนหิน ใส่หินมาสองลูกก็พอ ชัวร์ ผมว่าต้องใส่หินในแจกัน ให้มันหนัก ใช่ไหม หรือว่าใส่น้ำวะ เนี่ยใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วช่วยอะไรวะ แล้วก็เท ใส่น้ำแล้วก็ใส่หินหรือเปล่า ช่างมัน ตอนนี้เรามี safe key นี่ ตู้เซฟใครเดินตาม เพื่อนตกใจหมดว่าเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่าง ผมไม่รู้ว่าวิธีการใช้แจกันพวกนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งใช้ไงแต่ผมก็ไปใส่น้ำมาแล้วแหละ สว่าง หรือว่า มันใส่แล้วมันช่วยอะไรวะ มันเคลื่อนไปทางนี้ เสียงอะไรอ่ะ โคตรน่ากลัว เสียงอะไรเออ เอ้าไอ้นี่มันหยุดแล้ว คืออะไร door ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรวะ เปิดรถไฟเหรอ ใช่ไหม ปุ่มเปิดรถไฟ กำลังงงตอนนี้ เอ่อ นี่ไง แล้วก็ขับ ไอ้นี่ train key เราต้องการเอ่อ train key เหรอ ที่ไหนวะ train key ยังไม่หาไม่เจอ หรือว่ามันอยู่ตรง ไอ้นกวะ นกที่เราเผาอะ ไปดูก่อน I see you. แล้วใครมันตายรัวๆเลยนะข้างบนมี I see you. เราเผาข้างบนยัง เฮ้ยช็อต ไงได้แล้ว นกไปแล้ว นี่ไง train key โอเคเราน่าจะรอดแล้วนะ ผมว่าผมรอดแล้วล่ะ ไปดีกว่า เรามี ticket แล้วไปแล้วหนีทางรถไฟแล้วเพื่อน เราจะไปแล้ว รถไฟน่าจะไปได้แล้ว ปูนปูน ดูกัน ไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับ chapter ที่สาม ขับรถไฟหนี ลาก่อนเพื่อน แล้วเราก็หนี จากพี่อุ้ยมีตั้งสามตัว อยู่กันเยอะเลยนะ ก็จบไปแล้วสำหรับ Granny ของเรานะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ